ในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเวลา 5 ทุ่มครึ่งกันก่อนเลยครับสำหรับคู่แรกครับในเป็นคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างอูดิเนเซ่อันดับที่ 12 ครับที่จะเปิดรังรับการมาเยือนครับของทางด้านโบโลญญ่าอันดับ 5 นั่นเองนะก็ถือว่าคู่นี้เนี่ยนะถ้าวัดกันแล้วหมัดต่อหมัดปอนต่อปอนวันนี้นะถึงแม้ว่าในสถิติในช่วงหลังอูดิเนเซ่เนี่ยนะจะเป็นฟุตบอลที่ค่อนข้างกินราคาของโบโลญญ่าก็ตามนะแต่ผมบอกเลยนะครับว่าในฤดูกาลนี้นะโบโลญญ่า speed ตัวเองขึ้นมาเลยครับว่าในช่วงหลังโบโลญญ่าอยู่ในช่วง top form อยู่ในช่วงมั่นใจ อินเตอร์ยังไม่รอดและเอาอะไรมารอดครับสำหรับอูดิเนเซ่วันนี้หน้าเสือต่างประเทศครับไหลเอียงทางด้านของทีมผู้มาเยือนครับอย่างด้านโบโลญญ่าเต็มๆนะตัวแรกครับวัดใจเลยนะครับสำหรับสายนักลงทุนทุกท่าน วัดใจครับโบโลญญ่าค่ำคืนวันนี้ตลอด 90 นาทีครับจะการันตี 1 ประตูอย่างแน่นอนเก็บ 3 คะแนนได้สำเร็จครับโบโลญญ่าไว้ใจได้คืนนี้แน่นอนนะส่วนทางด้านของนะเมนูที่2นะเราไปที่ในด้านของเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเวลาตี 2ตรงนะก็เป็นคู่ระหว่างรองจ่าฝูงอย่างลีดส์ยูไนเต็ดครับวันนี้จะเปิดทางด้านของนะครับเอลแลนโรดรับการมาเยือนครับของทางด้านบริสตอลซิตี้นะครับอันดับ5นะทั้งคู่มีแรงจูงใจดีด้วยกันทั้งคู่ครับสำหรับคู่นี้เนี่ยนะจะให้ไป 2 แผลเลยนะครับสำหรับลีดส์ยูไนเต็ดครับผลงานช่วงหลังครับตลอด 4 เกมหลังเนี่ยผลงานดีมากเก็บไป 12 คะแนนเต็มอัดทางด้านของมิดเดิลสโบอัดเบสตันอัดออกฟอร์ดแล้วก็อัดสโต๊กซิตี้6ประตูต่อ0ครับเกมรุกไว้ใจได้เกมรับเหนียวแน่นนะสำหรับลีดส์ยูไนเต็ดครับแต่สิ่งที่น่าสนใจวันนี้น่ากลัวคือว่าทางด้านของบริสตอลซิตี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าช่วงหลังฟอร์มดีนะครับสำหรับเกมในบ้านเท่านั้นนะครับผลงานเนี่ยภาพรวมนะบริสตอลในเกมเยือน4นัดไม่สามารถเก็บชัยชนะจากทีมไหนได้เลยเก็บไปได้แค่ 2 คะแนน ในเรื่องของการลงทุนแล้วนะก็ถือว่าเบียดเบียดกันเลยสูสีครับทางด้านของคู่นี้เนี่ยแต่ผมบอกเลยครับว่าในรังของลีดส์ยูไนเต็ดค่อนข้างนะมีทีเด็ดทีขาดมากกว่า แล้วก็ด้วยแรงจูงใจนะครับพวกเขาเก็บ 3 คะแนนได้ โอกาสครับนะบัลลังก์แชมป์เนี่ยนะจะอยู่ข้างหน้าเลยสำหรับลีดส์ยูไนเต็ดวัดใจครับสำหรับทางด้านของเมนูที่ 2 ประจำค่ำคืนวันนี้ ทัพยูงทองอย่างลีดส์ยูไนเต็ดครับค่ำคืนวันนี้การันตี 1 ประตูครับไปลุ้นประตูที่ 2 เฮเต็มได้เลยสำหรับค่ำคืนวันนี้นั่นเอง และนี่ก็คือฟุตบอลมันๆครับประจำหน้าช่องประจำค่ำคืน Monday Night วันนี้ครับส่วนที่เหลือแล้วกันครับเดี๋ยวเจอกันหน้าไลฟ์18 นาฬิกายังไงฝากกดติดตามหน้าช่องกันนิดนึงแล้วกันสำหรับพี่ๆคอบอลสายนักลงทุนทุกท่านส่วนใครที่อยากจะเข้ามา enjoy นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นการันตีชุดโครงการที่ประสบความสำเร็จ 5 วันติด ใครที่พร้อมจะนับ 6 ไปพร้อมกันแล้วกัน ปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ นะครับมันจะมีคำภาษาอังกฤษ @OHM 878 นะครับการันตีครับมั่นคงปลอดภัยครับสำหรับคอบอลสายนักลงทุนทุกท่าน และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่แล้วกันครับคลิปหน้าในค่ำคืนวันอังคารวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ